อันนี้เหรอครับต้นโมโรเฮยะนี่เหรอครับ
ใช่ครับนี่แหละครับต้นโมโรเฮยะสังเกตดูได้ครับแล้วก็เขาจะมีหนวดอยู่สองเส้นทุกใบเลยสังเกตดูนะครับ
อา ครับ หนวดสองเส้นเหรอฮะมันคืออะไรครับตรงเนี้ย
เนี่ยครับ พืชทุกพืชอะครับทั่วไปเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นว่านี่คือพืชอะไรแต่ว่าเราเห็นอย่างเงี้ยเราได้เห็นนะครับว่าอ๋อเนี่ยมีหนวดสองเส้นเนี่ยคือได้คือโมโรเฮยะ
ครับ อ๋อ
ดูง่ายๆครับ
วิธีการปลูกอะครับปลูกยังไงอะครับ
ครับ ก็โดยปกติแล้วเราเริ่มจากเอ่อเมล็ดเราคัดพันธุ์สายพันธุ์นะครับถ้าสังเกตดูก็จะเริ่มมีฝักแล้ว
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่อันนี้ครับเขียวๆเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยฝัก
อ่าโอเคอ๋อมีมีฝักนี่นี่นี่
ตอนเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยครับจนกว่าฝักเขาจะเริ่มดำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแก่เนี่ยครับเขาก็จะใช้เม็ดในการปลูกต่อครั้งต่อไป
อ๋อไปปลูกต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับสูงประมาณเนี่ยฮะ
ประมาณหกเดือนแปดเดือนถึงปีเพราะฉะนั้นเมืองร้อนเนี่ยถ้าหน้าหนาวเขาจะโตช้า
ครับ อืม
อ่าด้วยอายุเท่ากันเนาะแต่ช่วงนี้เราอากาศเริ่มอบอุ่นเริ่มร้อนขึ้น
ครับ
ก็การเติบโตก็จะสูงขึ้นและไวขึ้น
อ๋อ
ยิ่งโดยเฉพาะหน้าฝน
ครับ
ก็จะโตสูงไวขึ้นครับ
ครับแล้วมีวิธีการผสมทำยังไงให้มันผสมเกสรอะไรหรือว่ามันก็โตของมันเองได้เลยฮะยอด
เออจริงๆก็โตของเขาเองได้ด้วยนะครับเขาก็จะมีดอกของเขา
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ดอกเขาเนี่ยเราก็กินได้ด้วยแต่สำคัญเรามีตัวชันโรงด้วย
อ๋อมีชันโรงด้วย
ชันโรงในเรื่องการผสมเกสรแต่ในเรื่องของการที่บอกเขาเป็นพืชใบเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของ
ครับ เรื่องการผสม
ผสมที่บอกว่าเป็นเหมือนทำไม้ผลครับ
อ๋อ แล้วก็เน้นแต่ว่าตัดตัดตัดแล้วก็เดี๋ยวงอกมาใหม่เอง
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็จะมีการตัดแต่งเพื่อจะจะไปส่งเป็นแบบสดนะครับ
นะครับ อาครับ อืม
ส่วนหรือจะตัดเพื่อไปทำมาแปรรูปเป็นอย่างอื่นทางอื่นต่อครับ
ครับ